เป็นอย่างนี้ได้ ท่านครับปรุงลาบเป็ดครับผมทำเตรียมเรียบร้อยหัวระวังหัวระวังหัวครับ
บอกแล้วฟักตั้งแต่5 โมง ยัน5 ทุ่ม
ท่านลง สวัสดีครับวันนี้มาพบกับไอ้ตามบริการประธานฮ่างอีกเช่นเคยนะครับว่าไปนะครับ วันนี้นะครับมาบ้านเสี่ยตี๋นะครับมี FC ท่านหนึ่งใจดีมากครับนี่ครับเอาเป็ดมาให้นะครับนี่ เราจะไป หลกขนแล้วก็ ลาบให้เสี่ยตี๋กินครับส่วนเสี่ยตี๋ว่าจะทำกระนุยเหรอกระนุยให้กินนะครับกระนุยผัดเผ็ดแต่ผมไอ้ตามจะโชว์ฝีมือ
กระนุยทม
ลาบเป็ดนะครับไทยนครพนมครับไปดูกันครับว่าจะอร่อยแค่ไหนไปดูกันครับ เอาเสี่ยวนะครับ
ฮะ
วันนี้ขออนุญาตใช้ครัวนะครับ
ใช้ครัว
เดี๋ยวจะลาบเป็ดสู่กิน
ลาบเป็ดสู่กิน
ใช่ครับ
มึงไม่ต้องเถียงกูได้ยินหมดแล้วเมื่อกี้ <laughs> มึงลาบเลยตามมึงลาบเลยมึงลาบเลยนะ
ได้นะ ผมขออนุญาตใช้นะ
จัดเลยจัดเลยจัดเลยกินซ่อนคนบ้านตัวเอง
ใช้เลยเนาะ อ๋อได้เดี๋ยว
ตามสบายเลยครับ
ลองดูสูตรนครพนม
ลองชิมมึงนะครับแซ่บจัดไป
ใช่ครับ นี่ใหญ่มาก FC โคตรใจดีเนาะ
บ้า
FC อยู่ตรงนี้เนาะ
แมน ข้างบ้านข้างบ้าน
ทางบ้าน
ที่ข้างบ้านเอาให้พอดี
ให้ประธานฮ่างเนาะ
ให้ประธานฮ่างแมน
ยักไปใส่ประธานฮ่างกันเลย
ให้ของน้ำหรอมั้ง
เข้าห้องน้ำ
กับเมียหลวงคนหนึ่ง
กับเมียหลวงแสดงว่ามันมีเมียน้อยเนี่ยนะ
แมนตัว หยอกหยอกหยอก
ยอกไปงั้นเราไปใช้ครัวเสี่ยตี๋กันเลยนะครับไป พวกนี้ไอแฝดนรก อ่ะ ครับนี่ครับหลังจากที่เรา เชือดเสร็จเรียบร้อยเราก็เตรียมลกขนนะครับเดี๋ยวนี่เชี่ยวชาญครับพี่เขาเชี่ยวชาญเดี๋ยวเราจะมาลกช่วยกันเนาะ ไป จัดไปพี่น้องเดี๋ยวถึงขั้นตอนลกแล้ว ได้อยู่4 โลเนาะเป็ดนี่ ได้อยู่
นี้
2 โลอุ้ยใหญ่ปานนี้เจ้านักลำขุดนี่แหละบรินักกันเลยดอก อยู่ข้างในอ๋อ
หนักขนเอาขนออกข้างนอก
โอ้ของนี้ลงได้อยู่ ลาดได้เลย ลุกตั้งตัวมันลุกได้ก่อน ร้อนไม่โดนเลย <laughs> ร้อน
จะทำเมนูอะไรกินนะ
วันนี้เราก็จะทำลาบ
อ่า
แล้วก็ต้ม ให้เสี่ยตี๋กินนะครับ
อืม แล้วก็ บดให้ประธาน
ใช่ฟักแหลกๆนะครับแกไปดัดเขี้ยวมากินไม่ได้นะครับ อ้าวเสียทำอะไรครับ
ผัดกระนุยหอมๆนี
โอ่
กระนุย้ทมๆใหญ่ๆเลยหมูตัวใหญ่
นี่เนาะกระนุยเตรียมมาให้ประธานฮ่างเนาะ
แมนครับ แมนสับแซ่บๆเอ้ยสับละเอียดละเอียดแล้วว่าเรารัดเขียวมากแล้วกินนี่ไม่ค่อยได้เลยก็เลยสับละเอียดแมน
อ๋อ ครับผม
ดีดีแต่บ่หยำปอนแล้ว
<laughs> ไปเลยผมกำลังเตรียมทำเป็ดอยู่ ครับนี่เราก็ถึงขั้นตอนเลี่ยเนื้อนะครับ
อืม
เลี่ยเนื้อเป็ดนะครับ นี่ก็ได้พ่อครัวมาจากไหนครับ
ช่องจอม
จากช่องจอม
จากซ่องจอมนะครับ
รู้จักปะช่องจอม
หูแล้วเนาะ
นะ
เคยไปมาแล้ววะ
มอง <coughs> เลยละ เคยเดินมาแล้วพอเดินออกมานะเลื่อมพิงๆเลยนะ
แสดงว่าทองนี่ก็ช่องจอม
นี่เราก็ถึงขั้นตอนแล่เนื้อแล้วก็แยกชิ้นส่วนแล้วก็เราก็มาเอาเนื้อมาฟัก
อืม
แล้วเราก็ไปลากเราไปดูคั่วกระนุยของเสี่ยตีครับไป นี่ไปดู
ครับ
ผมไหม
นี่
วันนี้เราก็ไม่ธรรมดานะครับเสี่ยตี
คั่วกระนุยให้กินใช่ไหมครับ
เพราะว่าเรามาจากช่องใหญ่เลยนะครับ เป็นช่องใหญ่มาเองเลย มารีวิวนะครับผู้ติดตาม4.6 ล้านเนาะ
4.6 ล้านนะครับผู้ติดตาม
อนาคตใช่ไหม
อนาคตครับ
ไม่ถึงอนาคตหรอก
กำลังคิด
เพราะไม่มีอนาคต
ฮะเพราะไม่มีอนาคตว่าไปคุณเมกะ
อ๋อมีนะ สูตรนี้สุดยอดเลย
นี่ครับสูตรนี้
หอมแบบ
ไม่ได้บอกใครครับ
หอมไม่ไหม้เลยนะเข้าใจไหมหอมแบบ
เนาะนั่นแหละนั่นแหละ
มันจะเป็น
ว่าหอมเนาะ
แห้งๆหอมใหม่ๆแมน
texture ไม่ไหม้ใช่ไหมครับ
อันนี้มันจะเป็นคั่วแห้งเลยใช่ไหมเสี่ยตี
แมนแห้ง
ใช่มันจะแห้ง
โอ้ไม่มีน้ำซดเนาะ
ๆบัวเน้นแห้งๆเน้นแห้งๆแมน
เป็นแห้งๆเนาะ คือเนื้อแห้งนี่เนาะครับเนาะ
แมนถ้าอยากซดไปซดอย่างอื่นนะยกซดเลย เลย
แน่นอน
ก็ไม่ได้ค่อยอยาก
เก่ง ไปเดี๋ยวรอดูตอนทำเสร็จนะครับตอนกิน
นะครับ อันนี้ขาเดียวนะครับ
อันนี้แค่ขาเดียว
ก็นุยไข่
ครับ ไอ้
ใช่เหรอ
หนูตัวใหญ่มาก
อืม
นะครับผมนี่เชือก
ใช่ใช่
ครับมัดมาลากเข้ามา
ใช่ใช่
มัดเรามัดมามัดหนู
อันนี้เชือกมัดหนูนะใช่ไปมัดมัดแล้วก็ลากตัวมา
มัดลากเข้ามานี่อันนี้ขาเดียว
อ้าว
อันนี้แค่ขาเดียวอันนี้ขาหน้านะไม่ใช่ขาหลังนะ ขาหน้ามันนั่นน่ะ
ขาหลัง
ฮะขาหน้า
นี่มันเขียนไว้อยู่หลัง
เออเออจริงด้วย
ขาหลัง
โอ้โห เตรียมกันก่อน
เออยอมยอม
ยอย
หนูบ้าใหญ่ขนาดนี้ขาเดียวได้เต็มกระทะ
อันนี้ได้ข่าวว่าหนูนี่มีขนด้วยนะหนูนี่นะ
แมน
หนูปากแดง
กระนุยมีคนมา
กระดุยมีขนนะครับ
ก่อนจะผัดต้องถอนขนก่อน
กระนุย ใช่ครับต้อง
ใช่
อันนี้เป็นใครเป็นคนถอนครับ
ใช่เนี่ยถอน
ฮะแปลกๆนะท่าน
เนี่ยคนอื่นเขาใช้เทียน
อ๋อแต่ท่านใช้เน็บเนาะ
ใช้เนี่ยนั่งถอนใจเย็นๆ
วัว
แสดงว่าหนูไม่เลี่ยมแล
ว่าไป
ไม่เยี่ยมเลย
คนละ
เป็นหมูแต่ง
ใช่คนละอย่าง
อันนี้ตกลงนี่จะคุยเรื่องอะไรเนี่ย
ครับขั้นตอนต่อไปนะครับจากที่กระเจ้าเล่มาแล้วเนาะกระเจ้า
เออ เออ
ลิ้นจะพันกันจักหน่อย นี่
เออ
เราก็มีแบบมีสองแบบแบบฟักแล้วก็แบบซอย
เออ เออ
อันนี้เราต่อไป เราจะมาตำกระเทียมนะครับตำกระเทียม
ตำกระเทียม เออ เอาตาม
ตำกระเทียมให้มันแหลกนะครับพี่น้องมาเบิ่งพร้อมกันเด้อ
อืม
อาจจะไอ้ตามเป็นคนเว้าหลายเนาะได้40ดีกรีปักส่งซาวโบกเดียวนึงกันเลยเนาะ
อืมเอา
เอาใส่หัวเดียวพอเนาะ
เออเออเปล่าเอ็ดกับเจ้ากินมื้อนี้เอา
เขากินมื้อนี้
อ่ะโอเค
<laughs> สามดิ
เดี๋ยวนะ บอกว่าตำกันตำเยอะเลย
อ๋อเอา
นะ
อื
สูตรใครสูตรนะครับสูตรนครพนมก็ตำกระเทียมให้มันนุ่มนะครับ
ม อืม
คาดว่าสิเฮ็ดมื้อนี้แล้วมื้ออื่น
นิ่งๆเอาอันนี้ค้างหม้อแล้วก็ใส่น้ำมันนิดหนึ่งนะ
มันสีแห้งก้อนแล้วหมอบาง
ไม่ เอามีหม้อกระทะไหม
อืม
เดี๋ยวเราไปทำดูขั้นตอนการทำครับไป เราก็มีผู้เชี่ยวชาญนะครับ ซึ่งเป็นประธานฮ่างนะครับ ที่จะมาปรุงให้ไอ้ตามนี่ปรุงไม่อร่อยครับเดี๋ยวเราไปหาผู้เชี่ยวชาญกันเลยนะครับ ท่าน เอาท่านทำไมเป็นอย่างนี้ได้ ท่านครับปรุงลาบเป็ดครับผมทำเตรียมเรียบร้อยหัวระวังหัวระวังหัวนะครับ
บอกแล้วฟักตั้งแต่5 โมงยัน5 ทุ่ม
ท่านลอง
ปรุงแล้วบอก
เดี๋ยว
อันนี้ผู้เชี่ยวชาญ
ลองชิมดูเป็นไงท่านขาดอะไรบอกนะ เจ๊ดูถ้าท่านย้ำไม่ได้เจ๊ดู เป็นไงครับ
โอ้ เปิดร้านได้เลย
ได้อะไรครับท่าน
ซ่อมจักรยาน
ทำไมท่านอย่าง ท่านได้ยินบักสวงสาวฮิตแล้ว ตัดแมวนะนอนข้างนอกแมวนะวันนี้นะ เดี๋ยวรอกินข้าวเดี๋ยวผมแต่งไปกินใกล้จะเสร็จแล้ว
อะไรตามมึงไม่ต้อง เก็บกับข้าวให้กูนะ
ครับทำไม
จะออกทางเก่า
โอเคครับไปรอเลยนะครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ตามบริการประธานเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ปีนี้ก็ลาบเป็ดบ้านเสี่ยตี๋ครับเตะประธานฮ่าง คือเห็นแล้วครับคือเห็นแล้วครับภาพสำหรับคลิปนี้ก็รวบเพียงที่นะครับ ว่าไปเป็นไปหัวหน้า